มุมเดิมที่เดิมยังอยู่ภูเก็ตอยู่เลยจ้ะยังบ่ได้กลับบ้านเตื้อ เครื่องไม้เครื่องมือก็เลยไม่พร้อมค่ะก็ได้แค่นี้ โกปีคนไปคนมา ก็เป็นกาแฟเย็นดีๆนี่เองดูสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ยายอินดี้จะพามากิน กาแฟโกปี อินดี้ เราไปปั่นกันเลยค่ะ ไปเลยไปปั่นก่อน คนก็อาจจะสงสัยทำไมไม่ปั่นทิ้งไว้ปั่นทิ้งไว้ไม่ได้มันไม่หอมมันต้องปั่นทุกวัน ค่ะ โกปี้ของเรา เมนูต่อยอดสำหรับ นักขายกาแฟอินดี้นะจ๊ะ อ่ะแค่นี้พอจ้ะ ได้เลย ตั้ง ปึ๊บ เรากาแฟโบราณที่ฉันพยายามจะทำให้มันเป็นอินเตอร์ โกปี อินดี้แต่ถ้ากินง่ายๆก็ไม่ใช่ยายอินดี้สิจ๊ะเราต้อง นิดนึง น้ำแข็งก้อนกาแฟ ใช้มือนะไม่มาม่านะกินเองโอเค ใส่เลย1ก้อน2ก้อนเอาไปต่อยอดได้นะ2ก้อนพอเต็มแล้วแก้วเล็กไปหน่อยเลยคนเลยคนเลยโอ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะเดี๋ยวค่อยคนไปถ่ายรูปลงก่อน ถ่ายรูปทำหน้าปกงามๆก่อน โกปี อินดี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายอินดี้หน่อยนะเพื่อนใหม่ไม่ต้องกลัวไปทุกคนนะจ๊ะ อย่าว่ายายอินดี้บ้านะเป็นคนอย่างนี้จริงๆตัวจริงกับในกล้องเนี่ย คนเดียวกัน เหมือนกันเดะ ขอบอก ถ้าได้คุยด้วยนะ ปวดหัว น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะลำพังคุยกับตัวเองทุกวันเนี้ย ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะคุยอยู่คนเดียว คุยกับกล้องเนี่ยยังดีนะมีโทรศัพท์ให้คุยปกติคุยอยู่กับตัวเองคนเดียวนะขอบอกเดินพูดไปเรื่อยเนี่ย ใครเคยเจอไหมล่ะ บ้านเนี้ยมี ยายอินดี้นี่แหละทุกคนชินละแต่คนอื่นเจออ่ะ อาจจะยังไม่ชิน